สวัสดีค่ะ วันนี้ผิงจะมาสอนวิธีการประกอบภาพจุตินางฟ้าด้วย Photoshop เวอร์ชัน Beta กันค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณดาวน์โหลดไฟล์ มีลิงก์ไฟล์ภาพอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็เอามาทำตามกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าหน้ากระดาษกันก่อนเลย ไปที่ไฟล์เนาะ แล้วก็ไปที่ New ค่ะ จากนั้นนะคะ คุณไปดูที่ Width กับ Height นะ อันนี้ผิงตั้งค่าค้างไว้อยู่แล้วเนาะ Width ผิงใช้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะคะ ส่วน Height ผิงใช้อยู่ที่ สองพันหกร้อย Resolution ถ้าอยากให้ชัดๆ แนะนำให้ใส่ไปเลย สามร้อย จากนั้นให้คุณกด Create ได้เลยค่ะ เราก็จะได้หน้ากระดาษเปล่าๆมาประมาณนี้นะคะ เมื่อคุณดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วเนาะ ไฟล์ที่ผิงเตรียมให้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาภาพตัวนี้เข้ามาใช้ก่อนเลย เรามาดูวิธีการนำภาพเข้ามาใส่ในหน้ากระดาษนี้โดยตรง โดยไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ไปที่ Place Embedded แล้วเราก็ไปเลือกไฟล์ภาพ Background มาได้เลย จากนั้นกด Place ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ขยายให้ภาพนี้มันใหญ่ๆนะคะ จากนั้นเราก็ปรับมุมมันนิดนึงนะคะ ให้เอียงไปด้านซ้ายหรือขวาก็ได้ตามที่คุณต้องการ แต่ของผิงต้องเอียงไปด้านขวานะคะ เพื่อให้มันตรง เมื่อเราปรับได้ตามตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว เราก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกตรงนี้เพื่อเป็นการยืนยันคำสั่งได้เลยเนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะคุมโทนสีกันก่อนนะคะ วิธีก็คือเราไปที่เมนูขวามือนะคะ ไปที่วงกลมลักษณะประมาณนี้ จากนั้นเราไปเลือก Solid Color แล้วเราพิมพ์โค้ดสีนี้เข้าไปค่ะ แล้วคุณก็พิมพ์โค้ดสีนี้เข้าไปนะคะ ก็คือ สองแปดสี่หกหก เอฟ จากนั้นกดโอเคได้เลย จากนั้นนะคะเราไปปรับ opacity นะคะ ให้อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แล้วก็เปลี่ยน blend mode นะคะ ให้เป็น multiply เราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ เป็นแบบแนวมืดๆเนาะ อ่ะ อันนี้ผิงจะซูมให้มันฟิตเข้ากับหน้ากระดาษนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะไปเอาแสงเวทมนต์เข้ามาก่อนเลยนะคะ ก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่ Place Embedded แล้วเราก็ไปเลือกไฟล์ภาพนะคะ ก็จะมีตัวแรกจะเป็นแสงตัวนี้นะ กด Place นะคะ แล้วก็ปรับมุมนิดนึง ประมาณนี้ แล้วก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่ง จากนั้นเราก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่ Place Embedded แล้วเราก็ไปเลือกอีกอันนึงเนาะ แล้วก็กด Place แล้วก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่งนะคะ แล้วก็เปลี่ยน Blend Mode ให้เป็น Screen นะคะ จากนั้นก็ ขยายมันนิดนึง แล้วก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่ง จากนั้นก็ไปที่ Filter ไปที่ Blur นะคะ แล้วก็ไปที่ Gaussian Blur อ่า ก็ผิงใส่เข้าไปอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสี่ เนาะ แล้วคุณก็กดโอเคได้เลย ใส่ตามผิงได้เลยนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเนาะ เราก็ add layer mask เข้าไปค่ะ ที่ layer แสงตัวนี้เนาะ แล้วผิงก็ใช้เครื่องมือ brush tool นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสี brush ให้เป็นสีดำ ไปเปลี่ยนหัวแปรงให้เป็น soft round นะคะ แล้วก็ opacity หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ flow หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขยาย ขยาย brush นะคะ ขยาย brush กดลอลิงเนาะ แต่ถ้าย่อกดบอใบไม้ ขยายกดลอลิงนะคะ ผิงก็จะ brush ลบตรงนี้ไปนิดหนึ่งนะคะ อ่า ประมาณนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราจะไปเอาภาพนางแบบเข้ามาใส่ไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ไปที่ Place Embedded แล้วเราก็ไปเลือกนางแบบนี้ไว้เลย ดับเบิลคลิก มันก็จะเข้ามาในภาพนี้ทันทีเลยนะคะ แล้วเราก็ย่อให้มันเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่งนั่นเอง จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เอฟเฟกต์ให้กับนางแบบของเรานะคะ อย่างแรกเลยก็คือไปที่วงกลมขวามือค่ะ จากนั้นเราไปเลือกที่ White Balance นะคะ จากนั้นให้คุณเลือกตรงนี้นะคะ มันคือการ create clipping mask และที่สำคัญนะคะ คุณจะต้องให้มั่นใจด้วยนะว่า layer white balance ตรงนี้นะคะ จะต้องอยู่ติดกับ layer คน เพราะไม่อย่างนั้นมันจะกดตรงนี้ไม่ได้นั่นเองนะ จากนั้นตรง white balance ตรงนี้นะคะ ให้ปรับเป็นศูนย์อยู่เหมือนเดิม ส่วนด้านล่างเนี่ยให้เอาอยู่ที่ลบห้าสิบห้า เราสามารถที่จะใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลย จากนั้นเราจะคุมโทนให้กับนางแบบ เราคลิกเลือกที่ layer นางแบบก่อนเลยนะคะ จากนั้นไปที่วงกลมเนาะ แล้วก็ไปเลือก solid color จากนั้นนะคะ สีที่เราจะใช้คุมโทน พิมพ์ตามนี้เลยนะคะ ศูนย์ สาม หนึ่ง A สาม A จากนั้นให้คุณกดโอเค จากนั้นนะคะ คุณก็จะต้องไปปรับ opacity ของเขาเนาะ ให้อยู่ที่ เลือก layer ตัวนี้ก่อนนะที่เราเพิ่งใส่สีเข้าไป opacity ตรงนี้ค่ะ ปรับอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะ แล้วก็ไปเปลี่ยน blend mode นะคะ ให้เป็น multiply เราก็จะได้สีโทนประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราจะไปใส่ brightness contrast เข้าไปสักหน่อยค่ะ ก็เดี๋ยวผิงเลือก layer ด้านบนสุดเลยเนาะ เลื่อนดูนะคะ ตรงนี้มันเลื่อนได้ เลือก layer บนสุด จากนั้นไปที่วงกลม แล้วก็ไปที่ brightness contrast แล้วก็กด create clipping mask นะคะ อันนี้มันจะเป็น property ของ brightness contrast นะ ทีนี้เรามาปรับตรงนี้ค่ะ brightness เราจะเอาอยู่ที่ลบห้าสิบสาม ส่วน contrast พิงจะใช้อยู่ที่ สามสิบหก ประมาณนี้นะ จากนั้นผิงก็จะคลิกที่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ที่เป็น layer mask thumbnail เนี่ยค่ะ คลิกหนึ่งที จากนั้นเราก็ไปเลือกเครื่องมือ brush tool เนาะ แล้วก็ย่อขนาด brush สักนิดนึงนะคะ กดบอใบไม้นะคะ บอใบไม้คือการย่อลอลิงคือการขยาย แล้วผิงก็จะมา brush ลงไปตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ปีกเข้าไปมันจะเรืองแสง ก็เลยจะให้มันขาวตรงนี้สักหน่อยนะ ก็ brush มันจะอิงคุณสมบัติเดิมตั้งแต่ต้นที่คุณทำตามผิงมาอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากมาย จากนั้นเราจะใส่แสงสะท้อนให้กับผิวของเขานะคะ ทำตามนี้เลย ไปที่วงกลมขวามือนะคะ จากนั้นเราไปที่ Solid Color ค่ะ จากนั้นเราพิมพ์โค้ดสีนี้เข้าไปค่ะ F A A D สี่ สาม นะคะ จากนั้นก็ให้ทุกคนกดโอเค แล้วก็ไปเปลี่ยน Blend Mode ให้เป็น Color Dodge แล้วก็ตรง Opacity นะคะ เราใส่ไปที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเราคลิกที่ด้านหลังที่เป็น Layer Mask Thumbnail กด Ctrl I ค่ะ ซ่อนไว้ก่อนเนาะ จากนั้นเราก็ไปเปลี่ยนสีแปรงนะคะ ให้เป็นสีขาวแบบนี้นะ ไปเลือกเครื่องมือ Brush Tool ก่อนนะ จากนั้นค่อยมาเปลี่ยนสีให้เป็นสีขาว จากนั้นนะคะเราก็จะมา brush ลงที่หลังของเขาได้เลย ย่อขนาด brush กดบอใบไม้เนาะ เราก็ brush ลงที่หลังของเขา แน่นอนว่ามันเลอะแบบนี้ เราจะต้อง create clipping mask ก่อน วิธีก็คือคลิกขวาค่ะ แล้วเราก็เลือก create clipping mask หาคำว่า create clipping mask เนี่ยค่ะ มันก็จะกลืนไปกับด้านหลังนั่นเอง แบบนี้เนาะ จากนั้นก็เดี๋ยวพิงจะบัดเข้าไปนะคะ เพราะว่าปีกเราจะออกโทนเหลืองๆหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็จะบัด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 เข้าไป เดี๋ยวผิงลองดึงเข้ามาไว้ตรงกลางซะหน่อย ผิงจะดึงไอ้ตัวนี้นะคะ มาไว้ตรงด้านล่างของ White Balance ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณดึงตามผิงได้เลยนะ จากนั้นเราก็จะไปเอาปีกนางฟ้าเข้ามากันได้เลยค่ะ เวลาเอาภาพเข้ามาต้องระวังนิดนึงเนาะ เราจะต้องเอาภาพเข้ามาแทรกให้อยู่ใต้ layer ของคนนะคะ เพราะฉะนั้นผิงก็จะคลิกเลือก layer แสงตัวนี้ จากนั้นผิงก็จะไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่ Place Embedded แล้วก็จะเลือกเจ้าตัวนี่เลยปีกกด Place ค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาตัดภาพเจ้าตัวปีกเนี่ยค่ะ ให้มันแยกออกจากกันเห็นไหมมันติดกันอยู่ วิธีก็คือ เมื่อเรานำภาพเข้ามามันเป็นแบบนี้อยู่เนาะมันเป็นหน้ากระดาษซ้อนแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่เป็นไม่ต้องทำตามนะคะ แต่ถ้ามันเป็น คลิกขวาค่ะ แล้วหาคำว่า rasterize layer ให้มันออกไปแบบนี้ มันถึงจะตัดได้ โดยใช้เครื่องมือ lasso tool นั่นเอง ก็อ่ะเราก็มาคลิกเลือกเครื่องมือ lasso tool เนาะ แล้วเราก็มาลากครอบปีกข้างใดข้างหนึ่ง และอย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องเช็คด้วยว่าเราเลือก layer ปีกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้กด Shift Control J นี่เห็นไหมคะ มันก็จะตัดภาพเจ้าตัวปีกแยกออกจากกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็เพียงแค่มาปรับเจ้าตัวปีกทั้งสองด้านเนี่ยค่ะ ให้มันเข้ากับหลังของคนนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวผิงก็จะปรับให้คุณดูคุณก็ทำตามได้เลยนะ คลิกที่มุมค่ะ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก Distort อ่าแล้วเราก็ปรับได้เลยค่ะประมาณนี้เนาะ จากนั้นก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูก แล้วเราก็ดึงเจ้าตัว layer ปีกเนี่ยค่ะ ไปไว้ด้านบนสุด อ่า แบบนี้นะ จากนั้นเราก็ไปเลือกปีกที่อยู่ด้านล่างเนี่ยค่ะ ด้านล่าง layer คนเนี่ยค่ะ แล้วเราก็คลิกที่มุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วเราก็ทำเหมือนกันเลย คลิกขวาและเลือก Distort จากนั้นนะคะ คุณก็ค่อยๆปรับไปเหมือนกันกับผิงได้เลยของผิงจะปรับประมาณนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่ง จากนั้นผิงจะขยับมันนิดนึงเนาะ ผิงว่ามุมนี้ก็ดีเหมือนกันนะ มันจะได้เหมือนแบบ กางปีกจริงๆอะไรประมาณนั้น นะ อันนี้ผิงจะขยับนิดนึง อันนี้ก็จะเดี๋ยวดึงไปไว้ด้านบนนิดนึง อืม แล้วก็เดี๋ยว flip นะคะ คลิกมุมใดมุมหนึ่งแล้วก็ flip ตัวนี้นะ flip horizontal เดี๋ยวลองดู เนี่ยค่ะ เออ แล้วก็ทำให้มันแบนๆ แบบนี้ แบนแบนแบนแบบเมื่อกี้ผิงกด shift ค้างไว้นะคะ แล้วก็ดึง เนี่ย ดึงเข้าดึงออกมันจะแบนได้ จากนั้นก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่ง ถ้ามันใหญ่ไปเนาะ เราก็ต้อง ปรับมันลงนิดนึง เอ่อ เดี๋ยวผิงจะกด shift เลือกสอง layer นี้นะคะ แล้วก็ ย่อให้มันเล็ก แบบนี้ ติ๊กที่เครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่ง ทีนี้เดี๋ยวเราจะปรับเจ้าตัวปีกให้มันเรืองแสงกันด้วยวิธีนี้ค่ะ มาดูกันเลย เราเลือกที่ปีกด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่ เอฟ เอ็กซ์ จากนั้นเราไปที่ Color Overlay นะคะ อ่ะ อันนี้ผิงเซตค่าไว้อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นคุณปรับตามผิงได้เลย คลิกเข้าไปตรงช่องสีตรงนี้นะคะ แล้วคุณก็พิมพ์โค้ดสีนี้เข้าไป เอฟ เอฟ เอ แปดร้อย นะคะ จากนั้นกดโอเค แล้วคุณก็ไปเปลี่ยน Blend Mode ให้เป็น Color Dodge Opacity อยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันกับผิงนะ ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ Outer Glow อีกอันนึง ไปเลือกนี่เลย Outer Glow ทีนี้คุณก็ไปปรับ Blend Mode ให้เป็น Color Dodge เหมือนกันกับผิงนะคะ ทีนี้คุณก็ไปเปลี่ยน Blend Mode ให้เป็น Color Dodge เหมือนกันกับผิง จากนั้นปรับ Opacity สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วตรงสีตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไป แล้วคุณพิมพ์โค้ดสีนี้ใส่เข้าไปได้เลย เอฟ เอฟ เอ ห้าเจ็ด ดี จากนั้นกดโอเค ทีนี้เราไปดูตรง Size นะคะ ปรับเป็น สี่สิบสาม Speed ตรงนี้ใส่ศูนย์นะคะ แล้วก็ Range ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เป๊ะๆ คุณก็จะได้ปีกเรืองแสงเหมือนกันกับผิงเลย จากนั้นก็ให้ทุกคนกดโอเคค่ะ ทีนี้เรามาใส่เอฟเฟกต์ให้กับปีกอีกข้างหนึ่งกันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าแบบเมื่อกี้แล้ว วิธีก็คือเรากด Alternate ค้างไว้ที่เอฟเฟกต์ตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาเมาส์ดึงค่ะ โดยกด Alternate ค้างไว้อยู่นะ แล้วก็เอามาปล่อยตรง layer หนึ่งแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เอฟเฟกต์เข้ามาอีกปีกด้านหนึ่ง โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าซ้ำแล้วล่ะค่ะ ทีนี้ผิงเห็นว่าตรงนี้ค่ะมันยังไม่ค่อยมีแสง glow เท่าไหร่เนาะตรงคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผิงจะไปคลิกที่ layer คน add new layer เข้าไปตรงนี้ค่ะ คลิกหนึ่งทีมันคือการ new layer แล้วผิงก็จะดึง layer ใหม่ตัวนี้นะคะ ไปไว้ด้านบนนิดนึงเกือบหมดนะคะ ตรงนี้นะ เอาไว้ด้านล่าง brightness contrast จากนั้นนะคะ ผิงก็จะไปเลือกเครื่องมือ brush tool เนาะ แล้วก็ดูดสีตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวผิงจะดูดสีตรงนี้นะ วิธีการดูดสีก็คือผิงกด alternate ค้างไว้นะคะ แล้วก็จิ้มเข้าไปตรงนี้นิดหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆบัดเข้าไปนะคะ โดยที่บัดผิงก็จะใช้คุณสมบัติเดิมก่อนหน้านี้ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไร ก็ค่อยๆบัดเข้าไปตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เรืองแสงมากยิ่งขึ้น ตรงหลังของผู้หญิงเนาะ จากนั้นถ้าผิงบัดเกินเข้าไปเนาะ เดี๋ยวผิงขอลบนิดนึงเลือก Eraser Tool นะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนหัวยางลบให้เป็น Soft Round แล้วก็ไปปรับ opacity ของยางลบเป็น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ flow เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาค่อยๆลบตรงนี้เนาะ มันก็จะออกไปแบบนี้ ทีนี้ผิงจะไปเอาแสงใส่ปีกสองข้าง ก็วิธีก็คือเดี๋ยวผิงกด Shift เลือกสอง layer นี้นะคะ ปีกสองด้านนี้ กด Ctrl G คือการกรุ๊ป แล้วผิงก็ New Layer มาอันหนึ่งค่ะ คลิกหนึ่งที แล้วคลิกขวา กด Create Clipping Mask นะคะ เพื่อเป็นการให้เจ้าตัว layer เนี้ยใส่เข้าไปที่ปีกสองข้างเท่านั้นนั่นเอง จากนั้นผิงก็จะไปเลือกเครื่องมือ brush tool เนาะ แล้วก็ใช้สีเดิมที่เรา paint ใส่หลังไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เอามาใช้ก็ง่ายๆก็คือไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ แล้วก็บัดบัดเข้าไปได้เลย แบบนี้ ถ้าจะให้ดีหน่อยก็อาจจะต้องปรับ Blend Mode ให้เป็นสกรีนนะคะ แสงมันก็จะยิ่งฟุ้งมากยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวผิงปรับ Opacity ลงไปนิดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวผิงขยายบัตร กดลอลิงนะคะ แล้วก็บัดเข้าไปแบบนี้ค่ะ มันก็จะได้มีความฟุ้งให้กับตัวนี้นั่นเอง แต่ถ้าเราคิดว่ามันฟุ้งเกินไปเราก็เอายางลบมาลบได้นะคะ มันก็จะอิงคุณสมบัติเดิมนั่นแหละยางลบนะ เนี่ยนะคะ เราก็มาบัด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 ประมาณนี้นั่นเอง เพื่อให้ภาพเนียนมากยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องทำเงาให้เขาค่ะ วิธีก็คืออ่ะเดี๋ยวผิงจะกรุ๊ปเจ้าตัว layer ปีกนะคะ จนไปถึง layer ผู้หญิงด้านล่างตรงนี้เนาะ ผิงกด Shift ค้างไว้นะคะ เดี๋ยวเราเลือก layer บนสุด แล้วก็ไปเลือก layer ผู้หญิง มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ จากนั้นกด Ctrl G คือการ group layer เข้าด้วยกันแบบนี้ จากนั้นผิงก็จะกด Ctrl J ค่ะ จากนั้นนะคะให้คุณกด Ctrl E นะคะ เพื่อให้เขากลายเป็น layer เดียวแบบนี้ จากนั้นนะคะเราจะปรับสีตัวนี้ให้เป็นสีดำเนาะ วิธีก็คือไปที่ เอฟ เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ไปที่ Color Overlay จากนั้นไปปรับ Opacity ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ Blend Mode ให้เป็น Normal เปลี่ยนสีให้เป็นสีดำให้เรียบร้อย จากนั้นกดโอเค แล้วก็โอเคได้เลยค่ะ จากนั้นผิงก็จะมาคลิกที่มุมใดมุมหนึ่งเนาะแบบนี้ แล้วผิงก็กด Shift ค้างไว้ แล้วก็ดึงเจ้าตัวเงาค่ะ ให้มัน drop ลงประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็ต้องปรับให้มันเข้านะ วิธีก็คือผิงดึงลงมาแบบนี้ปุ๊บใช่ไหม จากนั้นนะคะ ผิงก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่ง แล้วก็ไปที่ Edit แล้วก็ไปที่ Puppet Web จากนั้นนะคะ ของคุณมันจะโชว์ Mesh ขึ้นมาแบบนี้ ให้คุณไปติ๊กออกก็ได้ แบบนี้นะคะ มันจะอยู่ตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้เห็น เห็นแบบทุกองศาแบบชัดเจนไงนะคะ จากนั้นเราก็มาจิ้มก่อนตรงนี้หนึ่งที จิ้มตรงนี้ทีหนึ่ง แล้วก็จิ้มตรงนี้ทีหนึ่ง แล้วก็จิ้มตรงนี้ทีหนึ่ง แล้วก็ดึงมือนะคะ ไปแบบนี้ แล้วก็ดึง แล้วก็จิ้มไปอีกทีหนึ่งให้มันเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ให้มันเข้ากับเงา เพราะว่าเราจะทำเงาเนาะ แล้วก็ผิงก็จะจิ้มตรงนี้ทีหนึ่ง แล้วก็จิ้มตรงนี้ทีหนึ่ง แบบนี้ อันนี้คือเราจะทำเงาเนาะ อ่ะ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ จากนั้นเมื่อได้แล้วเนาะ ก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่ง จากนั้นคลิกขวาแล้วกด Convert to Smart Object เพื่อที่เวลาผิงใส่ Effect Blur ค่ะ เราจะได้สามารถปรับได้ใหม่หลายๆ ครั้งนั่นเอง จากนั้นเราก็ไปที่ Filter แล้วเราไปใส่ Effect Blur ค่ะ ไปที่ Blur แล้วก็ไปที่ Gaussian Blur จริงๆ เอาเงาประมาณนี้ไปก่อน อประมาณนี้นะคะ ผิงจะปรับ Radius อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหก พิกเซลนะคะ จากนั้นก็กดโอเคได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะบัดเขาสักนิดนึงเนาะ วิธีก็คือเดี๋ยวเราไป add layer mask เข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาบัตรนะคะ ไปเลือกเครื่องมือ Brush Tool มันก็จะอิงคุณสมบัติเดิมตั้งแต่ต้นที่ผิงสอนตั้งค่าอยู่แล้วเนาะ เราก็มาบัดได้เลย อันนี้ผิงบัดเลยนะคะอ่าลืมบอกไปว่าจะต้องเปลี่ยนสีให้เป็นสีดำให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นเราก็มาบัด เห็นไหมคะ มันก็จะ เนี่ยค่ะ มันก็จะจางๆไป แต่ถ้าเราบัดเกินไปสมมุติมันจางไปหน่อย เราก็เปลี่ยนสีให้เป็นสีขาวแล้วมาบัดคืนแบบนี้ได้เลย เห็นไหม จากนั้นเราก็ดึง layer เงาตัวนี้นะคะ มาไว้ใต้ layer ของคนเนาะ แบบนี้นะคะ เพื่อที่ตรงนี้มันจะได้เนียนๆ เห็นไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเอง จากนั้นเราอาจจะปรับเจ้าตัว layer เงาเนาะ หมายถึง opacity ให้มัน drop ลงไปอีกนิดนึง เพื่อให้กลืนกว่านี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยละ